มันเด้อใส่มือเลขออกเลยนี่
ปาดมือ เดี๋ยวท้ายอยู่มืดมือพี่น้อง
แม่หน่อยถ่ายรูปนั่นแน่
ปาดแม่หน่อย
เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยคือกันเนี่ยครับ
ปาด อุ๋งอิงก็อุ๋งอิง อุ๋งอิงก็อุ๋งอิงเถอะ
โอ้ยเนี่ยจะเป้า
อุ๋งอิงอุ๋งอิงหอบฝันมาหลังฮานใช่ไหมแม่หน่อยหอบสาดแลนจ้า
อ๋อ
ที่เกิดไม่ล่าสุดจะหอบสาดแลนจ้า
บ่เดี๋ยวให้ถ่ายกับแม่หน่อยก่อน
อุ๋งอิง อุ๋งอิงหอบฝันมาหลังฮานจ้าแม่หน่อยหอบสาดแลนจ้าที่เกิดไม่ล่าสุดจ้า
หอบมุงแลน
มานี่อุ๋งอิง
เออเออเออ10 ตัว
เห็นแต่ในโทรทัศน์
มันยืด
สามารถตะบักไก่นึง
อันนี้ของแม่พรสวีเดนนะจ๊ะ10 ตัวเดี๋ยวจะจ่ายเงิน
เต้ย
10 ตัว
มาจากกาฬสินธุ์ มาจากกาฬสินธุ์
ผมมาจากภาคใต้ครับ
อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกัน
เซ็นด้วยนะน่ะ
มาจากเชียงใหม่
เต้ยเดี๋ยวพ่อโอนให้นะอันนี้นะ กำลังโอนมา เอาถ่ายรูปกันอุ้ยมวนไรหน้าแดกดัก
โอ้ย มวนไทยคลิปแล้วเนาะบัด
มวนจ้ามวนจ้าอย่าเบาดูทายไป เออทายน้ำไปหน่อยนะจ้า
ย่างอ้อมแล้วบ่เทื่อเมื่อยแล้วก็กินเขาได้แม่
ยางเอาไกลๆเห็นโตได้ลูกยาง
ถ่ายได้บอก
เบิ่งเบิ่งยาง
ถ่ายพอ
มาไปใส่กันนะ
เดี๋ยวขอถ่ายกับอุ๋งอิง
นี่ผู้เพิ่นมาลำตั้งนี่นี่มีแต่รวยกับรวย
อุ้ยสาถูกแม่เอ้ย
รอบนี้ให้ถือกี่หลีนี่เด้อเจ้า สิมาหาเจ้าแต่เช้าเลย
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ยื่นในโทรทัศน์
บ่แม่นเลขไม่หันละ
ไปมันน้อย
มาจากกรุงเทพพุ่นบ่นี่
มาจากภาคใต้ครับ
โอ้ภาคใต้
ใต้ซีเกียรไปนี้
โอ้ยหาแดกดาก
แม่เร็วๆก่อนเออจับคิว
ยิ้มลูกยิ้มลูกยิ้ม
ยิ้มนะ มีโอกาสง่ายเลยลูก
โอ้ย
เดี๋ยวบอกว่าแม่กินเขากันเด้อจ้ะ
แล้วก็มาอยู่นำลูกชายแล้ว
เออมา
เรามา
10 ตัวนะครับ นี่10 ตัวนะครับของแม่พรสวีเดนนะครับ ฝากโอนเงินมาเด้อ
เป็นบอหัว
อืม
สีแดง
ลุงอิงเซ็นให้เลยนะครับ วันนี้ พิเศษสุดเลยนะครับ อันนี้10 ตัวนะใช่ไหม ขอให้แม่พรขายบ้านได้นะจ๊ะอยู่สวีเดนเนาะหนูเนาะขอให้แม่พรขายได้
พ่อลา
นี่แหละครับพ่อกลมที่นี่เอาเสียเนี่ย
ฮะ ฮะ
เสียงลามันเหมือบบ่
อืม
สีแดงนี่บ่ครับ
บอปกติอยู่
สีเดียวก็กลม
เออสีนี่
กลมที่ตัวละ290 บาทครับส่วนตัวนี้เอเรียกถึงเดียวตัวละ350ของเดียว
เอานี่แหละ
แกมาสวัสดีค่ะเอาเร็ว
นี่แหม่
เมื่อวันละเนาะบัดนี้ทายคลิปพอกันใช่
โอ้ยจะน้อยหนูกันนี้พอกระยุผู้เดียวเหงากันเหงาจะตายเหงากระดา
เดี๋ยวบิวก็ไปป่วน
พอกระยุก็บิวสองคนมาเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพ่อ
ตามคิวพอเอ้ย
เส้นซื้อก่อน
เซ็นชื่อไปพี่เซ็นชื่อก่อนที่ถ่ายรูปมัน
ลายเส้นสุดยอดเลย
เสียจะมึงงอก
อันนี้ครบแล้วป่ะเนี่ยสาม
อันนี้ครบแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยว
โอ้ยขายดี
ขายเสือขายเสือ
แม่ฮัก แม่ฮักไปไหนอ่ะ แม่ฮักเราทำเสื้อมาขายไหมคุกี้เซ็นให้พ่อหน่อยนะพ่อจะทำมาขาย
เอาบอกแล้วเส้นบอกกันใช่
เดี๋ยว แต่เฮ็ดแจกเขาก็บอกเอาอยู่เสือข่อยไหม
ใส่ไปเลย
มืออนหมอลำเด้อมืออน
มานี่บอกอยู่นี่บอกครับอุ้งยิงมาเล่น
หน่อยเพชรหนองคูหอบศาสตร์แลนด์ครับที่เกิดไม่ล่าสุดปะทะอุงอิงเพชรบ้านแพง หอบฝันมาหลังห่านครับ
เป็นเสื้อเราพอกันใช้เราหมักเน้น
โอ้นี่บอกพ่อคนไทย
นี่แหละ
จ้ะพอกันใช้เราหมักสีเหลืองเลยจ้ะ
นะครับ
โอ้นี่บอกจังซี่บอก
คอยเป็นจะได้คอยเอาจากใจจะเลยคอยเป็นจะได้แดง
โอ้
ใครก็ตอนเป็นยายไล่เนาะ
ว้าว
โอ้นี่บอกพ่อจังใช่
อืม
โอ้
รอรอ
ถึงกับตกใจ
รูปจริงเนี่ยรอก็ออกเวทีเลยครับ
แอน
ถ่ายรูปให้พ่อ
โอ้ยถ่ายรูป
นั่นนั่นนั่นมาเด้อมาเด้อถ่ายรูปแล้ว
FC
เราขึ้นฮอด
มาอยู่ทั้งพี่มาอยู่ทั้งพี่มาทั้งพี่
เอาโทรศัพท์
อ่ะถ่าย
เอา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวครับท่านเลยเก็บของอยู่เอาหนึ่งสองเด้อ
โอ้ยความรอเพิ่นงาม
เออรอกว่าเนี่ยนี่
โอ้ยขอบคุณครับผมโอ้นี่ว่ากัน
เพิ่นละงามมาแต่
ใช่ล่ะเสร็จแล้วอยาก10ตัวนะ โอเค
10ตัวครับ
เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันเนาะ10 ตัว
อุ้ย เหมาเยอะสิ
ของอัดพี่สาวอยู่สวีเดนเดี๋ยวแกกำลังโอน
สีนี้สวย
สีไหน
นี่สีโอรสสวย
มันสวยทุกสีเลย เพราะว่าสีมันสดเหลืองมันก็เหลืองเหลืองเหมือนหน้าแม่หน่อยเลยอ่ะ
อุ้ย
เพชรมาจับให้หน่อยสินี่ กี่ตัว2 4 8 10บอ นับให้หน่อย
one
two three เดี๋ยวจะส่งให้แก
five
ส่งไปสุรินทร์บุรีรัมย์
seven eight
โอนมาหาพันเด้อพี่พ่อท่าน
ten
เช่นนะขอบคุณทุกท่านครับ มวนหลาย
เอาดูว่าใครดึง
กินเด้อกินเด้อพอดี
ลาเป็ด แล้วหมูเขาเอามาให้แบบอย่างเงี้ยเลย
เราจะไปไหม
วันนี้เหรอ
นอนซะพรุ่งนี้มันงานเยอะ เนาะ พรุ่งนี้เราค่อย
หนูจะไปแว้น2 ชั่วโมง
ไปเลยไปเลยพ่อไม่ไปหรอกพ่อเปลี่ยนใจแล้ว เอาตะคริวกินเหรอ
สายเดียวกัน
เอา
เจ้ากับ
ก็ไม่ได้ขี้นี่ล่ะเดี๋ยว คิดถึงอลิสเนาะอลิสมั้ย
จ้า
เจบี
เบิ้งคิดว่าขนาดซื้อเสื้อยังเอาสีเหลืองหลายกว่า
โอ้ยเสือเขาอีภาคมึง มันก็มีชูสีเนาะ
เรียกให้เพิ่นกับเลยพ่อถามเพิ่นเนี่ยว่าเพิ่นมักบ่สีเหลืองว่า
ไม่เขาบอกว่าเอาทุกสี เขาบอกได้สีใดเนี่ย
มาว่าคุณพ่อ
สีเหลืองหลายก็มู
เออก็มันสวยเนาะ
สวยจริง มันสวยจริง
ๆลูกชายเขามาเมื่อไหร่
ลูกชายคนไหน
ค่ะ
เขาโชคสองชั้นนะนี่ ลูกสาวจ้า เขาได้ลูกสาวลูกสาวคนโตลูกชายคนเล็ก โชคสองชั้น
แล้วเขามากน้องเติร์นมาแล้ว
บอก
อุ้ย เติ้ลน้อยเกิน
เอา
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไอทีไปเปิด
ให้เอาไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงเป็นลูกก็บ่เอายังกินมาก
คอยว่าให้เลี้ยงบ่เอาหรอกมันมึนไหม
เออมัน
มึนเป็นตะมึนมึนเงียบไหม
แล้ว นางอาบน้ำอยู่ใช่ไหม
เออ
ไอทีไปเปิดนางก็มึนแก้ผ้าอาบน้ำโชว์เราอย่างนั้นวันที่ไปฮ่องกงอ่ะมันมึนจริงๆพ่อ
ปาร์ต FC ไปหาเสียนุ่นเอินไหม
เสียโดน
ไปลูกสาวเอินไปเด้อกูเจ้าโชคดีเด้อกูเจ้าโชคดีเด้อ เออไปแม่เจบี โชคดีเด้อกูเจ้าผู้ปาดนะ
ป้าลูกสาวไปกินข้าวสิ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ